บ้านหลอนสุดท้ายที่ปลายถนน เขียนโดยคาทริโอนา วอต มีครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านที่ประตูหน้าต่างปิดตายตรงปลายถนน ในบ้านมีอยู่ด้วยกันสามคน เท็ด ชายที่นั่งดื่มเหล้าเพียงลำพัง พยายามไม่สนใจว่าความทรงจำบางอย่างของตัวเองนั้นจะขาดหายไป ลอเรน ลูกสาวของเท็ด เด็กสาวที่ไม่มีใครได้เห็นหน้าเลย แล้วก็ไม่เคยได้ออกจากบ้านหลังนี้ สุดท้ายเป็นโอลิเวีย แมวดำแสนสวยที่ชอบงีบหลับและอ่านคัมภีร์ไบเบิล นี่คือเรื่องราวของฆาตกร การลักพาตัว การแก้แค้น ความตาย และครอบครัวธรรมดาในบ้านหลังสุดท้ายที่ปลายถนน ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง และในขณะเดียวกันก็อาจเป็นคำลวง เพราะว่ายังมีอะไรบางอย่าง ฝังอยู่ในป่าอันมืดมิดเลยถนนเส้นนี้ออกไป อย่าคาดเดาหรือทาย เพราะสิ่งนั้นอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเอาไว้